อยากเรียนมหาวิทยาลัย UK ใช่ไหม IGCSE A-Level สำคัญมาก นักเรียนต่างชาติใน UK ทุกคนต้องเรียน Foundation Course เพื่อปรับพื้นฐาน 1 ปีก่อนเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ใครมีวุฒิ A-Level ก็ยื่นเข้าม UK ได้เลย แต่ถ้าไม่มีวุฒิ A-Level มาก่อนทำไง ติว IGCSE A-Level เฉพาะวิชาที่ The Planner ได้พื้นฐานแน่น พร้อมลุย UK Foundation ทำไมต้องติวที่ The Planner สอนสด แก้ไขตรงจุด พร้อมสอบใน 60 ชั่วโมงต่อวิชา สมัครติว add Line @theplanner